สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้น้องกันพาคุณผู้ชมมาดูบ้านสวยติดน้ำปิงนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับมีขนาดพื้นที่ สามร้อยยี่สิบสี่ ตารางวา ด้านหน้านั้นทางเข้าติดถนนใหญ่ ส่วนด้านในนั้นติดกับแม่น้ำปิงนะครับ แม่น้ำปิงตรงนี้ถือว่าเป็นในช่วงของลำน้ำที่กว้างเลยทีเดียวนะครับ สำหรับในพื้นที่นะครับจะมีบ้านหลักๆอยู่สองหลังด้วยกันนะครับบ้านหลังเล็กอันนี้จำลองจากหลองข้าว ส่วนบ้านหลังใหญ่เป็นบ้านสองชั้นมีขนาดสี่ห้องนอนด้วยกันนะครับ และที่สำคัญนะครับตัวบ้านนั้นอยู่ในโค้งของน้ำนะครับ แล้วฝั่งโค้งของน้ำฝั่งนี้ก็ได้ทำตลิ่งไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะได้เห็นมุมมองของวิวน้ำนั้นกว้างเลยทีเดียว หลังนี้นะครับอยู่ในเขตอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ใช้เวลาเดินทางจากตัวเชียงใหม่มาประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็ตัวบ้านนั้นถือว่า อยู่ในเขตชุมชนนะครับ แต่ก็ไม่ได้แออัดจนเกินไป สำหรับลำน้ำเส้นนี้นะครับ เป็นลำน้ำที่ไหลมาจากตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ไหลตรงมานะครับ ต่อเนื่องเข้ามาผ่านเขตสันป่าตองนะฮะคุณผู้ชม ฉะนั้นลำน้ำเส้นนี้จะมีน้ำแบบนี้นะครับ ตลอดทั้งปี ก็ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับ ลองมาชมดูก่อนได้นะครับ เป็นบ้านที่น่าสนใจอีกหลังหนึ่งเลยทีเดียว ในมุมมองของตัวบ้านนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในส่วนของบ้านหลักนะครับ ที่เป็นบ้านหลังใหญ่ ในห้องนอนชั้นบนนั้นจะเห็นวิวน้ำเหมือนกันนะครับ หรือคุณผู้ชมจะอยู่ในเรือนรับรองก็เห็นวิวน้ำทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกัน ปกตินะครับ เจ้าของเขาจะปล่อยเช่านะครับ ปล่อยเช่า Airbnb นะครับ คืนหนึ่งประมาณ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท แต่เนื่องด้วยสถานการณ์นะครับ มีความจำเป็นต้องขาย ถ้าหากคุณผู้ชมซื้อไว้อยู่ สามารถทำกิจการต่อได้นะครับ หรือใช้อยู่อาศัยก็ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับด้านหน้านะครับ จะติดกับถนนลาดยางนะครับ กว้างขวางรถสวนกันได้สบายๆ และเวลาเราเข้ามานะครับ ก็จะเจอเป็นอุโมงค์ไม้ไผ่นะฮะ ในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมดูในส่วนส่วนแรกก็จะเป็นเรือนหลังเล็กก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยอ้อมไปดูตัวบ้านหลังใหญ่นะครับ เราเข้ามานะครับก็จะมีประตูเปิดปิดข้างในอีกชั้นหนึ่งนะฮะ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นครัวเมื่อก่อนเนี่ยครัวจะอยู่ด้านในบ้านนะครับ แต่ว่าพอทำเป็นกิจการเปิดให้เช่าเนี่ยเขาก็เลยย้ายครัวมาอยู่ด้านนอก หลังนี้นะครับนอกจากคุณผู้ชมจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศ หรือทำเป็นบ้านเช่ารายวัน นอกเหนือจากนั้นยังสามารถทำร้านอาหารได้นะครับ ในจุดนี้นะครับจะอยู่ในมุมโมมุมโค้งของน้ำนะครับ เราจะมองเห็นน้ำทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ จะเห็นเป็น มุมมองน้ำระยะไกลนะฮะ และในส่วนของตลิ่งนะครับ ตรงนี้เขาทำเป็นเขื่อนกั้นนะครับ กั้นดินพังไว้ ก็รู้สึกว่าจะใช้งบประมาณประมาณสองล้านนะครับ แค่เฉพาะในส่วนของตลิ่งนะครับ กันดินทรุดกันดินสไลด์ เอกสารสิทธิ์ของบ้านหลังนี้เป็นโฉนดนะครับคุณผู้ชม เราเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ลานใต้ถุนบ้านนะครับ คล้ายๆ เขาเอาตัวหลองข้าวนะครับ หรือยุ้งข้าวนะฮะ มาดัดแปลงเป็นตัวบ้าน ข้างบนก็เป็นห้องพักอะไรได้สบายๆ เราเข้ามาด้านในนะครับ ตรงนี้จุดที่เชื่อมต่อระหว่างบ้านหลังเล็กและบ้านหลังใหญ่นะครับ ก็จะเป็นเรือน ขออภัยครับ ก็จะเป็นลานกว้างๆนะครับ ตรงนี้คุณผู้ชมสามารถทำเป็นร้านอาหารได้ หรือแขกที่มาพักเช่าเหมาหลังนะครับ ก็ใช้พื้นที่ส่วนนี้ทำบาร์บีคิวปิ้งย่างต่างๆ หรือสังสรรค์ตรงนี้ได้นะครับ เราขึ้นมาด้านบนนะครับ ตรงนี้เขาจะทำเป็นบันไดเหล็กนะฮะ ถัดไป อันนี้ครัวจะอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาจะเดินมาเสิร์ฟอาหารต่างๆ มาบริการนั้น ก็ถือว่าใกล้เลยนะครับ แล้วก็ในพื้นที่ สามร้อย กว่าตารางวานี้ จัดสัดส่วนไว้ครบองค์ประกอบเลยนะครับ เราขึ้นมาด้านบนนะ อันนี้ก็ยังคงความเป็นตัวหลองข้าวอยู่นะฮะ เราเข้ามาด้านในนะครับ ในฝั่งด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ไซส์ของหลังนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม ขนาดสักประมาณ ไม่ถึง สามสิบ ตารางเมตรได้ เอาเฉพาะข้างในนะครับ ข้างใน และส่วนด้านนอกก็จะมีระเบียงรายล้อมเลย ในส่วนนี้นะครับ เราเราออกมาตรงระเบียงด้านนอกก็จะมองเห็นมุมมองของน้ำกว้างขวางเลยฮะ ตรงนี้ ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของบรรยากาศนะครับ บรรยากาศแล้วก็การเดินทางห่างจากตัวเชียงใหม่นะฮะมาทางเส้นสันป่าตองก็ราวๆประมาณ สี่สิบ นาที ตรงนี้มีระเบียงรอบบ้านเลยนะครับ ถ้าหากในส่วนของรอบๆบ้านตรงนี้นะครับ อาจจะดัดแปลงเป็น กระจกเต็มบานนะครับ ก็จะได้เห็นมุมมองที่กว้างขึ้น แต่แบบนี้ผมก็ว่าลงตัวแล้วนะฮะ หลังนี้เปิดราคาขายไว้ที่ สิบสี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าสนใจมาชมแล้วก็สามารถต่อรองราคากับทางเจ้าของได้เลย ในส่วนด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ยังมีพื้นที่ให้ทำเป็นพื้นที่สันทนาการอย่างอื่นได้อีกนะฮะ หลักๆตรงนี้ครับก็เป็นจุดเด่นของบ้านเลย ด้วยความที่พื้นที่ สามร้อย กว่าตารางวานั้นในส่วนที่ติดน้ำนะครับ ก็กว้างพอสมควร เมื่อก่อนนะฮะตรงบริเวณนี้น้ำช่วงที่สูงที่สุดนะครับ ก็อยู่แถวๆโต๊ะด้านล่างนะครับ น้ำจะไม่ขึ้นมาสูงสักเท่าไหร่ จะอยู่แค่ด้านล่างตรงมีแนวต้นไม้ด้านล่างนะฮะ ฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่วม เพราะว่าที่นี่เขามีการจัดการไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำตัวบ้านนั้นสูงพอสมควร สำหรับบ้านหลังใหญ่นะครับ ก็จะทำเป็น แบบผสมผสานนะฮะ แล้วก็ทำเป็นกระจกบานใหญ่ เวลาเราอยู่ด้านในนั้นจะได้รับแสงจากข้างนอกมาอย่างเต็มๆเลยนะครับ การออกแบบของเขานะครับ เป็นการผสมผสานแบบบ้านนะครับ มาจากหลายๆที่นะฮะ เท่าที่ผมดูตรงนี้เนี่ยคล้ายๆคาเฟ่นะครับ เวลาเรานั่งแล้วตัวโถงเขาจะเป็นโถงสูง นั่งแล้วจะมีความรู้สึกว่าโปร่งโล่งสบายไม่อึดอัดนะครับ ตัวพื้นก็จะเป็นพื้นกระเบื้องยาง ลายก็คล้ายๆลายไม้นะครับ เวลาเราเหยียบเนี่ยผิวสัมผัสมันจะออกหยาบๆนิดนึงนะครับ พื้นไม่ลื่น ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ จะรับแสงจากภายนอกแบบเต็มๆเลย ผมว่ากลางคืนน่าจะสวยนะ เท่าที่ดูจากไอตัวหลอดไฟของเขาอะฮะ พอเราเข้ามาด้านในนะครับ ชั้นล่างนั้นจะมีสองห้องนอน ชั้นบนมีสองห้องนอน มีห้องนอนหนึ่งอยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่ายังมีเจ้าของบ้านเขาอยู่อยู่ ผมก็เลยจะยังไม่เข้าไปถ่ายในจุดนั้น พอเราเข้ามานะครับ ในตัวบ้านหลักอันนี้ยังมีครัวนะครับ ครัวจะอยู่ด้านในมีเคาน์เตอร์ มีทุกอย่างครบเลย สามารถใช้งานได้เลย นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็จะ เดินเข้าไปในส่วนของห้องนอนนะฮะ ห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำสำหรับแขกไว้อีกหนึ่งจุดนะครับ ลักษณะการตกแต่งบ้านนะครับ ก็ มีความเป็นพื้นบ้านนะครับ ปนเข้ามานิดนึง แล้วก็จุดนี้นะครับ ห้องนี้เนี่ยจะได้เห็นถึงวิวของน้ำนั้นเต็มๆเลย ผมขออนุญาตปรับมุม มุมกล้องให้กว้างขึ้นอีกนิดนึงนะฮะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องใหญ่ๆเลย สวยครับคุณผู้ชม ตัวผนังนั้นใช้เป็นผนังปูนนะครับ แล้วก็แบบเป็นผิวหยาบนะฮะ ไม่ได้เป็นผิวเรียบซะทีเดียว แล้วก็ก็จะได้เอกลักษณ์ของตัวผนังอีกแบบหนึ่ง อันนี้นะครับก็จะมีอีกหนึ่งห้อง ผมชอบจริงๆเลยตรงมุมนี้ฮะ มัน มันได้เห็น มุมมองของสายตานะครับ เราจะมองทะลุลอดออกไปด้านนอกได้ ถัดมานะครับ ในส่วนของชั้นสองนั้นต้องขึ้นบันไดจากด้านนอกบ้าน นะครับ นอกบ้านเท่านั้น ก่อนที่ผมจะขึ้นไปชั้นบนนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูในด้านหลังบ้านนิดนึงนะฮะ ตรงนี้มีเตาผิงให้ด้วย คล้ายๆเตา ช่วงฤดูหนาวนะครับ เราจะนั่งผิงไฟตรงนี้ก็ได้ เขาจะทำเป็นก่ออิฐไว้นะครับ ด้านตรงกลางนั้นเป็นหลุม ก็เอาฟืนเอาอะไรใส่ไป หรือจะทำเป็นปิ้งย่างตรงนี้ก็ได้ แหมชอบจริงเลย ด้านนอกนะครับ ตรงห้องสีส้มตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นห้องน้ำสำหรับแขกสำหรับ สมาชิกนะครับ ที่มาอยู่กันเยอะๆนะครับ ก็ใช้ห้องน้ำตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะวนขึ้นข้างบนกัน ดุมดุมดุมอ่าโอเค ขึ้นมาข้างบนนะฮะ ข้างบนก็จะมีทั้งหมดสองห้องนอน ห้องนอนที่หนึ่งจะอยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็อีกห้องนอนนั้นจะอยู่ด้านหน้า พอเราเข้ามานะครับ ก็จะเป็นตัวโถงนะครับ อ่า โถงสำหรับ รวมตัวนะครับ ระหว่างห้องนอนสองห้องนอนด้วยกันนะครับ เลยมาตรงนี้ก็ยังทำเป็น ระเบียงนะฮะ ระเบียงแล้วก็ มองทะลุลอดออกไปเห็นชั้นล่างได้ ตรงนี้เป็นฝ้าสูงนะครับ ฝ้าสูงน่าจะราวๆหกเมตรนะครับ เลยไปอีกนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็เป็นประตูบานเปิดปิดอีกบานหนึ่ง เข้ามาในห้องนะครับ ยังมีชุดโซฟาให้อีกหนึ่งชุด ตรงนี้ก็นั่งจิบกาแฟ นั่งอ่านหนังสือ นั่งเล่นได้นะฮะ พอเลยไปในส่วนนั้นเป็น ห้องนอน อ่า ที่นอนเป็นเตียงเรา ตรงนี้ติดเป็นกระจกนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้ยังมีระเบียงฝั่งนู้นเนาะ มองเห็น อ่า วิวข้างล่างเหมือนกัน เดี๋ยวถัดไปผมพาไปดูอีกห้องหนึ่งครับ หลังนี้คุณผู้ชมสนใจนะครับ ต่อรองราคากับเจ้าของได้เลย นะฮะ กรุณานัดล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง วันนะครับ เพราะว่าเราจะต้องจัดคนพาคุณผู้ชมไปดูนะครับ ห้องนี้ก็ลักษณะคล้ายๆกัน แต่ว่าพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆจะมีความแตกต่าง การวางตำแหน่งของเตียงของห้องต่างๆนั้นใกล้เคียงกัน แต่ห้องนี้จุดเด่นของเขาคือเขาจะเห็นวิวน้ำ นะครับ เรามองไปด้านขวา ตรงนี้เป็นกระจกนะครับ เห็นวิวน้ำชัดเลย ถัดไปอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนของห้องน้ำ แล้วก็จบแล้วฮะ บ้านหลังนี้มีประมาณนี้ ข้างบนนะครับ เขาจะใช้ห้องน้ำร่วมกันนะครับ มีห้องน้ำแค่ห้องเดียว ก็ถือว่าเป็นมีความเป็นส่วนตัวแหละ เหมาะสำหรับมากันเป็นครอบครัวนะฮะ มากันเป็นครอบครัว อยู่กันได้สบายๆเลย และในส่วนของหลังบ้านนะครับ ตรงนี้ยังมีพื้นที่ให้ปลูกผักด้วยนะครับ หลังบ้านฝั่งซ้าย เดี๋ยวขอหมุนกล้องไปนิดนึง ประมาณนี้ ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ ถ้าหากสนใจบ้านหลังนี้นะครับ สามารถนัดชมได้ กรุณานัดล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง วันนะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นหลังที่ติดน้ำปิง แล้วก็การจัดการ การออกแบบบ้านทุกอย่างนั้นลงตัวเลยทีเดียว แล้วก็เดินทางจากตัวเชียงใหม่นะครับ ประมาณ สี่สิบกว่าโลเนาะ สี่สิบกว่านาทีนะครับ วิ่งทางคลองชลประทานมาได้นะครับ หรือจะมาทางลำพูนก็ได้ มาได้หลายทางเลย ทั้งหางดง ทั้งคลองชลประทาน หรือมาทางลำพูน ฝากหลังนี้ด้วยครับคุณผู้ชม วันนี้น้องกันต้องไปแล้วนะครับ หวังว่าจะได้พบจะได้เจอกันนะครับคุณผู้ชม ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ